สวัสดีค่ะน้องเกลลี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงเรียนน้องเกลค่ะ เป็นโรงเรียนเทศบาลหางดงของน้องเกลนะคะ
ค่ะ น้องเกลลี่อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์นะคะ โรงเรียนของน้องเกลลี่นั่นเองค่ะ วันนี้น้องเกลลี่มาทำอะไรคะ
มาขี่สกูตเตอร์นะคะ แล้วก็ยอมได้ของเล่นที่ สนามแล้วที่โรงเรียนทุกที่นะคะ
ค่ะ น้องเกลลี่ก็มาเล่นสกูตเตอร์ที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเขามีสนามบอลใหญ่มากนะคะ
พ่อแบงก์ก็ไปเตะบอล
ใช่ วันนี้คุณพ่อก็มาเตะบอลด้วยนะคะ มาเล่นบอลด้วยนะคะที่นี่นะคะ รับรองว่าตอนเย็นนี่คนเยอะมากนะคะ สนุกไหมคะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยเกลลี่ <laughs> เย็นสบายไหมคะ
เย็น
อ๋อ เล่นจนเพลินไปเลยตอนเนี้ย ป้าเดี๋ยวเราไปอาคารอนุบาลกันแล้วลูกเร็ว ไปเลย ไปเลย ตอนนี้ขี่สกูตเตอร์ไปแล้วนะคะ ไปเลยไปเลย ซิ่งไปเลยค่ะน้องเกลลี่ เอาเกลลี่ทำไมไม่ขี่อ่ะ ขี่ไปสิลูก เมื่อยเหรอ เดินไปก็ได้ไปเลย
เดินไปแล้วก็ถึงค่ะ
นี่ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ของเล่นที่อนุบาลที่น้องเกลลี่เรียนอยู่นะคะ เกลลี่ลื่นมาเลย ว้าว ขึ้นทางไหน เอาไปเลยไปลื่นมาเลย ลื่นสีฟ้ามั่งเร็ว ลื่นมาเลย ว้าว
เรื่องอันนั้นน่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องเกลลี่อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาเลยวันนี้ สงสัยฝนตกด้วยเนาะเมื่อตอนเย็น ตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะคะ ยังไม่มีใครมาเล่นเลย คงจะไม่มีแล้วเนาะมืดแล้วเนาะ เล่นคนเดียวก็ได้นะเกลลี่เนาะ ค่ะ เล่นเลย อันนี้นะคะก็เป็นอนุบาลที่น้องเกลลี่เรียนหนังสือนะคะ เป็นอาคารของอนุบาล1อนุบาล2แล้วก็อนุบาล3อยู่ด้วยกันในอาคารนี้นะคะ ยามเย็นแดดร่มลมตก <laughs> เกดข้ามด้วยเหรอแต่แม่เกดขอลองเล่นบ้างสิ ไม่มีใครอยู่แม่เกดเล่นได้ปะใช้แม่เกดไปหน่อย ไปทางไหน
ไปทางนี้
แต่ไม่ขึ้นทางนี้เอาก็ได้น้องเกดขึ้นทางนั้นแหละ เกล หายไปไหนแล้ว จ๊ะเอ๋
น้องเกลจะเล่นแล้วนะคะ
ไปเลย ว้าว ตามไม่เกดลื่นบ้าง ไม่ได้
แม่แก่สู้สู้แม่แก่สู้
ไม่เกดไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ยไม่เกดกลัวเนี่ย
ไม่กลัวหรอก
อ้าย
เดี๋ยวน้องเกลขอตัวไปเล่นก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามครั้งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ